สวัสดีผมพบกันอีกเช่นเคยกับช่อง KhnMeuxng TOY นะครับ คลิปนี้ก็เป็นสัปดาห์ที่สามนะครับของชุด Happy Meal นะครับในส่วนของการ์ตูนเรื่อง Sonic ภาคที่สามนะครับก็เนี่ยเป็น กล่องของชุดที่ห้ากับหกนะครับผมแล้วก็สัปดาห์ ต่อไปจากนี้จะเป็นสัปดาห์สุดท้ายของของเล่น Sonic นะผมก็เดี๋ยวไว้คอยติดตามชมกันส่วนสัปดาห์นี้ นี่ผมได้มาทั้งหมดสองตัวนะครับมีตัวผมเขียนว่า Shadow บวกนะครับมีเลขบวกตรงนี้สัญลักษณ์บวกแล้วก็อีกตัวหนึ่งจะเขียนว่า Shadow นะครับผมจะเป็นแบบ นี่ผมสองตัวแบบนี้ เอาเป็นตัวนี้ก่อนแล้วกันนะผมนี่ตัวนี้ก่อนโอเคเดี๋ยวเราจะมาแกะดูกันเลยครับว่าจะเป็นยังไงนะครับผม แกะออกมาก็ ตัวนี้วงล้อที่ให้มาเป็นสีส้มนะครับผมนี่สีส้มแบบนี้แล้วก็ลักษณะเนี่ย ก็จะแตกต่างจากตัวก่อนหน้านี้นะผมนี่ครับสังเกตนะครับมันจะเป็นแบบคลื่นนะผมนี่ แบบนี้เลย แล้วก็ ตัว นี่ครับก็จะเป็นตัวสีเหลืองนะผมเป็นสีเหลืองแบบ ซีดๆผมจางๆนะผม แล้วก็ตัว สัดส่วนมันดูแปลกๆนะครับผมดูไม่ค่อยจะสมส่วนเท่าไหร่นะครับสำหรับตัวนี้ แล้วก็ในกล่องนะผม นี่ครับผมมีสติกเกอร์มาให้ โอเคเดี๋ยวเราจะมาแปะตัวรองเท้ากันก่อนนะครับตัวรองเท้าเนี่ยจะมีส่วนหนึ่ง หนึ่งสองสามสี่นะครับ หนึ่งหนึ่งหนึ่งส่วนนี้ นี่ครับได้แล้วครับแบบนี้เลย ก็ต้องดูนิดนึงนะผมมุมมันจะอาจจะแบบ นี่ครับ เรียบร้อยนะครับ นี่ก็พยายามติดให้แน่นๆนะครับผม ให้มันสนิทนะครับ ด้านบนจะเป็น ถุงเท้านะผมจะเป็น สามกับสี่ครับ สามกับสี่ โอเคนี่ผมเรียบร้อยนะผมในส่วนของตัวติดตัว ฟิกเกอร์นะผมแล้วก็มา ติดเข้าไปเลยครับ นี่มันจะล็อกพอดีนะครับผม แบบนี้แล้วก็เราจะมาติดสติกเกอร์ด้านบนกันนะผมก็เป็นสามเหลี่ยมนะผมก็ ให้มาอยู่ประมาณ หกชิ้นนะผมก็จะพยายามติดให้ครบนะครับ น่าจะห่างๆกันอยู่พอสมควรนะผมสำหรับตัวสติกเกอร์ ขอห่างเป็นสองแล้วกันครับ นี่ สอง โอเคเรียบร้อยครับรู้สึกเหมือนตัวเนี่ยจะให้มาพอดีนะผมกับการติดระยะห่างก็ห่างหนึ่งช่องนะผม ห่างหนึ่งช่องหนึ่งช่องก็จะติดได้พอดีนะครับผม นี่เลยโอเคครับตัวแรกผ่านไปเรามากันที่ตัวที่สองกันนะครับผมนี่ครับตัวที่สอง นี่ตัวที่สองเป็นสีดำนะครับผมนี่ครับตัววงล้อจะเป็นสีดำนะครับส่วนสติกเกอร์ที่ให้มา นี่ครับก็ตัดกับสีดำพอดีเลยนะครับ ดูครับตัวสัดส่วนจะเป็นยังไงนะผม นี่ครับตัวนี้ก็สัดส่วนก็ดูดีนะผมดูดีกว่าตัวนี้ ตัวนี้สัดส่วนดูแปลกๆนะครับผม พอมาตัวเป็นตัว Shadow สีดำเนี่ยสัดส่วนดูดีกว่านะครับแล้วก็ detail นะผมเนี่ยจะเป็นสีดำแล้วก็เนี่ยจะมีแถบสีแดงๆสามจุดแบบนี้นะผมการลงสี ดีนะผมตัวนี้ก็ลงสีดีเช่นกันมาสีดำนี้ก็ลงสีดีเหมือนกันนะครับผมโอเคเราจะมาติดสติกเกอร์กันนะครับผมเป็น รองเท้านะครับ นี่ผมเรียบร้อยนะผมติดสติกเกอร์สองข้าง แล้วก็นำมาแปะติดครับกับวงล้อนะผมเข้าไปเลยครับ นี่ครับ โอเคผมเรียบร้อยนะผม แล้วก็จะมาติดสติกเกอร์นะผมก็เป็นลักษณะสามเหลี่ยม เหมือนเดิมนะผมก็ น่าจะห่าง สองชิ้นนะผม น่าจะ สองห่างสองน่าจะได้นะผมเพราะว่าเหมือนจะ ระยะเหมือนจะถี่นะครับผมหนึ่งสองติด ติด หนึ่งสอง ติด โอเคผมก็ ระยะห่างสองช่องนะจะพอดีแล้วก็จะเหลือ อยู่หนึ่งชิ้นแบบนี้แต่ว่ามันติดแล้วมันก็จะจะมีส่วนหนึ่งที่มันจะถี่กว่า ส่วนอื่นนะผมก็ติดตรงนี้แล้วกันครับ นี่โอเคนี่ครับก็ติดเรียบร้อยประมาณนี้นะผมสำหรับตัววงล้อนะผมก็ ทั้งหมดนี้ก็จะเป็นในส่วนของตัวสัปดาห์ที่สามนะผมก็จะเป็นตัวที่ห้ากับหกนะผมนี่ครับเป็นสีดำกับเหลืองแบบเหลืองไข่ๆนะครับผมโอเคก็คลิปนี้ก็จะประมาณนี้ใครที่ ได้กันแล้วก็มาคอมเมนต์บอกกันได้นะว่าได้ทั้งหมดครบทั้งหมดหกตัวหรือยังนะผมก็สำหรับผมนี่ก็ครบทั้งหมดหกตัวเดี๋ยวจะขาดอีกสองตัวคือเจ็ดกับแปดเนี่ยรออีกสัปดาห์ถัดไปนะผมเราประมาณศุกร์หน้าผมจะได้เห็นแน่นอนครับว่าสองตัวสุดท้ายเป็นตัวอะไรผมสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะมีเพียงนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกด subscribe กดไลค์กดสั่นกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆจากทางช่องเรา KhnMeuxng TOY ก็สำหรับวันนี้ก็จากไปกับตัวชุด Happy Meal นะครับเป็นชุด Sonic นะครับผมภาคที่สามลงไว้ติดตามชมในคลิปหน้าเป็น Sonic ตัวที่เจ็ดกับแปดรอกันในคลิปหน้าไปผมเจนครับสวัสดีครับ